สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ ก็เป็นเสื้อ free size ค่ะ คุณแม่ FC เฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าอาหารให้น้อง เป็นผ้าถุงด้ายมัดหมี่ก็มีค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ทางเบอร์พ่ออูด 0810058792 เพจก็มีค่ะ เป็นเพจขายของผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญก็ทักเข้าไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังอุ้มบุญ เมื่อนี้สีผ้าพี่ๆน้องๆมาหูจักกับ สมาชิกใหม่นำบ้านค่ะ สมาชิกใหม่ต้องว่าสมาชิกใหม่เพราะว่าเพิ่นมาอยู่ใหม่ <laughs> อันนั้นสมาชิกเก่านั่นกินหญ้าอยู่นั่นแนมหนาอยู่นั่น นี่สมาชิกใหม่ค่ะ สิมา ทำความหูจักเดี๋ยวแม่ค่ายเสียวให้เบิ่งค่ะ สมาชิกใหม่เป็นจังใดแต่บ่ท่านมีชื่อเป็นทางการดอกค่ะ เพราะว่า กับบ่ท่านได้ตั้งชื่อให้เดี๋ยวเบิ่งค่ะ สมาชิกใหม่เป็นจังใดค่ะ นี่ค่ะ สมาชิกใหม่ เฮ้ยน่ารักบ่ นี่ได้น้องหมามากค่ะน้องหมา สิมาอาบน้ำให้ พูดเพิ่นว่าให้ซื้อ พูดว่าให้ซื้อซื้อหยังก่อ ซื้อจังได ซื้อรถดีค่ะ แต่แม่ขายว่าบ่ค่อยคือ ก็เลยอยากให้พี่พี่น้องๆ ซอยตั้งซื้อให้ว่าแซวซื้อจังได กับน้องหมา เพิ่นว่าเป็นพันธุ์หมาตำรวจ พันหมาตำรวจสิมาอาบน้ำให้น้องค่ะมื้อนี้ รถดี <laughs> นี่ค่ะ อาบน้ำให้เดี๋ยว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  เอามัดให้มัดหลายค่ะ มาใหม่ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  นี่ เดี๋ยวไป นี่ค่ะ <laughs> สมาชิกใหม่ ของบ้านอุ้มบุญ เออ เอาบ่ เป็นสมาชิกใหม่แล้วอุ้มบุญ แต่เอามาไว้ค่ะ เพราะว่า อยากให้น้องอุ้มบุญเขาคิน อยากให้น้องอุ้มบุญเขาคิน เพราะว่าเขาย่านหมาค่ะน้องอุ้มบุญ เขาก็หลายหลาย ทั้งเขาทั้งบักเห็บ เพราะว่าเป็นหมาเพิ่นเลี้ยง บ่แม่นหมาเพิ่นเลี้ยงปล่อยธรรมชาตินะคะ บ่แม่นหมาซื้อมา บักเห็บเหาก็เลยหลายแหน่จักหน่อย สิทำความสะอาดให้น้อง อย่าดิ้น อยู่เฉยๆ <laughs> เดี๋ยว อาบน้ำให้อาบน้ำให้ กะให้พี่ๆน้องๆช่วยตั้งค่ะ ซื้อจังไดนี่ น่ารักบอนี่ แต่บ้านปีใหม่เขาซื้อแพนด้าเขาว่า ตัวคือแพนด้า เบิ่งน้องบุญ เดี๋ยวอาบน้ำก่อน อาบน้ำแปรงพูดขนก่อน เหาหลายแห้ง เหาหลายเหาหลาย เดี๋ยวอาบน้ำก่อนเปล่าไปใส่ อาบน้ำก่อนไหม ล้างขนมาทันเร็ว เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง เอ้ย สมาชิกใหม่น้ำบ้าน อาบน้ำให้เร็ว เปล่าแห้ง อันนี้ก็น้ำฝนค่ะ น้ำฝนฝนตกแห้งก็เลย ได้ น้ำฝน ตรงใส่ถังก็เลยเอาออกมาไว้ให้น้องเขากินค่ะ ทั้งแม่ทั้งน้องเขาได้กิน ฝนแห้ง เบิ่งค่ะจะไปเบิ่งอาการ อุ้มบุญตื่นบ่ <laughs> เบิ่งน้องอุ้มบุญ ค่ะ สมาชิกใหม่เห็นสมาชิกใหม่บ่พุ่น พุ่นพุ่นพุ่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาพี่มาพี่พี่ กิ๊ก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  พี่พี่พี่เดี๋ยวแม่สิอันนี้ให้ เฮ้ย <laughs> บ่เคยอาบน้ำให้จักเที่ยค่ะ เขาบ่เคยอาบให้จักเที่ย เพราะว่าหมาเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติ พ่อมาจับอาบน้ำให้ก็เลยตื่นแหน่จักหน่อย ไปแล้วค่ะคุณ มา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  อ่ะจุ๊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  เร็ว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 มาพี่พี่พี่ ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เร็ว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  ไปแล้วคุณ เด้อมาเด้อมาเด้อ หาอุ้มบุญเบิงอุ้มบุญเขียดบ่นี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อคุณค่ะคุณค่ะ เฮ้ยเฮ้ย ก็อาบน้ำจากเตียค่ะ โอ้ยโอ้ยคันน้ำ ไปแล้ว เฮ้ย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  ไปแล้วคุณก็ ย่านตื่นมาเคยมาจากเตียเคยอาบน้ำให้จากเตีย ไปแล้วคุณเล่นไปทั่วแล้ว โอ้ยคัน ค่ะคุณลูกสาว เครียดบ่นี่ฮะ เครียดบ่ ฮะ เอ้ย เป็นจังได นั่น มาเด้อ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  เร็วเร็วเร็ว อะกิ๊ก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  อะพี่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 เร็ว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 คุณค่ะ หาอุ้มบุญเร็ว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  ย่านกันบ่ก็เอามาฝึกให้เขาอยู่ใกล้ชิดกันค่ะเพราะว่าอยาก แบบบ่อยากให้น้องเขาย่านน้องหมาค่ะ ให้เขาได้ชิน ก็เลยได้หามาเลี้ยงพ่ออูดเพิ่นเลยหามาเลี้ยง เป็นสมาชิกใหม่ แต่พ่ออูดเพิ่นว่าให้ซื้อ หยังก็ ซื้อรถดี กับพี่ๆน้องๆก็ซอยตั้งซื้อมาค่ะ ว่าคือบ่เหมาะสมบ่ อาการน้องอุ้มบุญเครียดบ่มีสมาชิกใหม่ ฮะ เครียดบ่นี่ เด้อมาเด้อมาเด้อ เครียดบ่เครียดให้แม่บ่นี่ฮะ บ่เครียดดอกในน้องมาอยู่นำสิได้ฮู้จักกัน สิได้เกิดความคุ้นชินค่ะเพราะว่าที่บ้านก็บ่มีหมา แต่อยู่บ้านแม่ข่ายก็มีอยู่ค่ะหลายตัวอยู่ แต่นี่อยู่นี่บ่มี พูดก็เลยว่าอยากได้เลี้ยง ให้น้องเขาชิน เด้อมาเด้อมาเด้อกิ๊ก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 คุณขยันเนี่ย อะไรเลยเลยกิ๊ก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 มาพี่มาพี่พี่ บ่ทันชินค่ะบ่ทันชินกับเจ้าของ ค่ะคุณค่ะเด้อมาเด้อมาเด้อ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 กิ๊ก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  เอามาเลยค่ะเสยเลย อาบน้ำให้ไหม แม่นบ่น้อ เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อกิ๊ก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 คุณละย่านค่ะย่านค่ะไปแล้ว โอ้ยโอ้ยเสียงแล้วคุณโอ้ยเนาะ แม่ฟ้าใสก็ผูกอยู่พุ่นค่ะบ่ทันได้เอาเข้าห่มเพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศคือฝนสิมาค่ะ อากาศครึ้ม อากาศครึ้ม สาวแก้มป่อง มาเด้อมาเด้อ พุ่น ได้ยินเสียงน้องหมาบ่ <laughs> แม่นบ่น้อเสียมาเลี้ยงคู่กันกับอุ้มบุญ ให้อุ้มบุญชิน พุ่น <laughs> ได้ยินเสียงบ่ ฝนก็ตกมาสองมื้อแล้วค่ะ แต่มื้อวานนี่บ่แห้งดอก แต่มื้อก่อนนั่นแห้งอยู่ค่ะ ก็ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรค่ะ ที่ให้ น้องๆได้มีบ้านอยู่ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ค่ะขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนล่ะค่ะที่ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องพังอุ้มบุญพิตกประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ